สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่องณภัทร วันนี้ก็มีข่าวสารดีๆที่จะมาฝากคุณผู้ฟังนะคะสำหรับผู้โดยสารหรือว่าประชาชนท่านใดที่จะเดินทางนะคะ ตอนนี้บริษัทนครชัยแอร์ก็เปิดให้บริการแล้วทุกเส้นทาง เริ่มวันที่ 1 มิถุนายน 2563 ก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจกับช่องด้วยนะคะ หากท่านใดเห็นว่าข่าวมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดในการรับฟังข่าวสารนะคะ เราก็จะมาดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง Facebook ของบริษัทนครชัยแอร์ประกาศเมื่อวานนะคะวันที่ 29 พฤษภาคม นครชัยแอร์พร้อมให้บริการเดินรถทุกเส้นทาง เริ่มวันที่ 1 มิถุนายน 2563 เป็นต้นไป หรือว่าประชาชนจะโทรเข้าไปสอบถามก่อนก็ได้นะคะที่เบอร์ 1624 เปิดทุกวันรับสายตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกานะคะ ก็จะมีหมายเหตุว่าสำหรับลูกค้าที่มีตั๋วโดยสารในช่วงที่บริษัทหยุดเดินรถ สามารถนำตั๋วมาระบุวันเดินทางใหม่ เพื่อใช้เดินทางได้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนาจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะสำหรับประชาชนท่านใดที่เคยไปจองตั๋วไว้แล้ว แล้วไม่ได้เดินทางนะคะ สามารถไปเลื่อนได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นไปนะคะ ก็มาดูกันต่อที่มีประกาศออกมาอีกรอบบ่าย 3:49 นาทีของเมื่อวานนะคะ ก็แจ้งเหมือนเดิมค่ะ แจ้งเดินรถวันที่ 1 แต่มีเพิ่มขึ้นมาคือชี้แจงค่าโดยสารนะคะ ค่าโดยสารเท่าเดิมตามที่ราชกำหนดเอาไว้นะคะ คือนครชัยแอร์จะไม่มีการเพิ่มค่าโดยสารจากที่เคยให้บริการไปนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้ส่วนลดสมาชิกได้เหมือนเดิม แล้วก็ส่วนลดเงื่อนไข ก็จะมีพระทหารและอื่นๆนะคะ ก็ยังใช้ส่วนลดได้เหมือนเดิม แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าเปิดให้บริการเส้นทางไหนบ้าง ตัวนี้เราก็ดึงมาจากลิงก์ของบริษัทเลยนะคะ คือมีกรุงเทพ จากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ แล้วก็กรุงเทพไปกาฬสินธุ์ ขอนแก่น นครพนม น่าน บุรีรัมย์ ปากแซง มหาสารคาม มุกดาหาร ยโส อำนาจเจริญ ระยอง ร้อยเอ็ด ลำปางนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่ได้จำแนกภาคไว้นะคะ มาดูกันต่อที่หนองบัวลำภู อำเภอคำม่วง อำเภอศรีสงคราม อำเภอเดชอุดม อำเภอเรณูนคร อำเภอสนม อุดรธานี ตัวนี้คือทางผ่านนะคะ แล้วก็อุตรดิตถ์ อุบล เชียงราย เชียงใหม่ แพร่ แม่สาย ตัวนี้คือเส้นทางของบริษัทนครชัยแอร์ที่เปิดให้บริการนะคะ เราก็นำข่าวมาฝากให้กับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางไปยังต่างจังหวัดนะคะ ตอนนี้มีเปิดให้บริการแล้วสำหรับบริษัทนครชัยแอร์ สำหรับท่านใดที่เคยใช้บริการอยากโทรสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 1624 นะคะ สำหรับคลิปนี้หากเป็นข้อมูลดีๆ ที่มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดในการรับชมรับฟังข้อมูลที่มีประโยชน์นะคะ จากทางช่องนะคะ